แม่ไม่สอนบ้างเหรอแต่งตัวแบบนี้นึกว่าจะไปอ่อยผู้ชาย
หนูแต่งตัวแบบนี้แล้วมันหนักหัวป้าเหรอมายุ่งทำไมนักหนา
อย่างว่าเด็กหนุ่มสมัยนี้แพ้ผู้หญิงแรด
หืมนี่ป้า
ฉันคุยกับหลวงพ่อกับดึกหน่อยนะ
ถ่ายรูปมาด้วยนะว่าไปที่วัดจริงๆไม่ใช่แวะไปหายายนกอีก
ฉันแก่ป่านนี้แล้วไม่คิดเรื่องแบบนั้นหรอก
อื
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มมองอะไรไอ้แก่น้ำลายจะไหลอยู่แล้วนะ
อ้าวป้าหน่องลุงเอกสวัสดีค่ะ จะออกไปไหนกันเหรอคะอากาศร้อนๆแบบนี้
ป้าจะไปตลาดลุงจะไปวัดแล้วเธอล่ะ
อ๋อหนูจะไป
ไปอ่อยผู้ชายเหรอ แต่งตัวแบบนี้ถ้าไม่ใช่ไปให้ผู้ชายดูก็คงไม่ใช่หรอกเนอะ
แหมป้าหน่องทักซะแรงเชียวหนูก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
แล้วแม่ไม่สอนบ้างเหรอว่าควรแต่งตัวแบบไหนออกจากบ้าน
มันก็ไม่แปลกนี่คะอากาศมันร้อนก็แต่งตัวให้มันระบายหน่อย
อ๋อเหรอนึกว่าจะไปอ่อยผู้ชาย
ย้ำจังเลยนะคะคำนี้ทำไมเหรอคะกลัวหนูจะไปอ่อยผัวป้าเหรอ หนูล้อเล่นนะคะถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ
แต่งตัวแบบเนี้ยล่อเสือล่อตะเข้ชัดๆ อ้าวหมวยไปไหนมาลูกมามาเข้ามาคุยกันก่อน
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าหมวยกำลังจะไปวัดค่ะ
ไปวัดเหมือนลุงเลยไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรค่ะหมวยเกรงใจ
เราเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยน่ารักจังเลยนะแบบนี้สิน่าชื่นชมไม่เหมือนยายปีใหม่ เห็นไหมล่ะเมื่อกี้แต่งตัววับวับแวมแวมเห็นเนื้อหนังหน้าไม่อาย
อากาศช่วงนี้มันร้อนนะคะแต่งตัวแบบนั้นหมวยว่าก็ช่วยได้นะ
ที่หมวยไม่เห็นต้องแต่งแบบนั้นเลย
หมวยชอบใส่แบบนี้อะค่ะรู้สึกปลอดภัยดี
ดีเลยลูกเป็นตัวอย่างที่ดีเลย
เอาอะไรมาให้อีกล่ะลูก
แม่ฝากให้เอาแกงมาให้ค่ะแล้วนี่ป้าหน่องไปไหนเหรอคะ สวัสดีค่ะป้าหน่องแม่ให้เอาแกงเผ็ดเป็ดย่างมาให้อะค่ะ
ดูท่าไม่น่าจะใช่แกงเผ็ดนะน่าจะเปรี้ยวเลยแหละ เออแล้วเนี่ยใส่บรามาด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ใส่สิคะป้า ทำไมถึงถามแบบนี้อ่ะ
ก็ดูสิเหมือนตื่นนอนแล้วออกมาจากบ้านเลย
บ้านหนูกับบ้านป้าก็อยู่กันแค่นี้ จะให้หนูใส่สูทมาหาป้าเหรอคะ
ทำไมไม่รู้จักเอาหมวยเป็นตัวอย่างลายนั้นน่ะแต่งตัวเรียบร้อยแต่งแบบเนี้ยมันไม่น่ารักเลยเป็นผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวรู้ไหม
หนูว่าหนูก็ไม่ได้แต่งตัวไม่ดีขนาดนั้นนะคะ กางเกงที่ใส่มาก็ไม่ได้ขาสั้นจู่ๆด้วย
แน่เถียงผู้ใหญ่อีกหรือที่บ้านไม่เคยสอนเรื่องมารยาท
อ๋อ แม่หนูสอนค่ะ แต่แม่หนูสอนว่าไม่ให้ยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะมันเป็นมารยาทพื้นฐานที่ทุกคนควรมี
อ้าวเล่นซะแล้วฉันเป็นผู้ใหญ่นะเว้ย
ไปแล้วนะคะ ทีหลังไม่มาแล้วบ้านเนี่ย
เด็กสมัยนี้เถียงคำไม่ตกฟากพูดอะไรก็ไม่ฟัง ชิ
แกก็ไปยุ่งเรื่องของเด็กมันแม่มันก็ไม่ใช่
แกชอบละสิไอ้ท่าหัวงู
โอ้ผ่านอีกแล้ว
โถไอ้แก่เอ้ย นางปีใหม่ฉันจะไปฟ้องยายพาแม่มัน พ่อหนุ่มมาจะเง้อหาใครหรอ
อ๋อ ผมมารอแฟนผมอะครับ
สวัสดีค่ะป้าหน่อง
สวัสดีจ้ะลูกคนนี้แฟนหมวยเหรอแต่งตัวดูดีสุภาพสมกันทั้งคู่เลย
เออ ไม่ใช่นะคะหมวยไม่รู้จักเขา
ฟิลมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ปีใหม่นี่แฟนเธอเหรอ
ค่ะป้า อยากรู้ทำไมอ่ะ
หน้าอย่างเธอไม่น่าหาแฟนที่ดูดีแบบนี้ได้เลยนะ เธอก็เหมือนกันผู้หญิงแต่งตัวดีๆมีตั้งเยอะไปชอบอะไรผู้หญิงแต่งตัวแรงๆดูคนนี้สิแต่งตัวเรียบร้อยน่ารักเป็นกุลสตรีตัวอย่างที่ดีต้องเป็นแบบนี้
ป้า ฉันว่าจะไม่ยุ่งกับป้าแล้วนะ คราวก่อนก็ไปฟ้องแม่ฉันทีหนึ่งละ
เออฉันไปฟ้องมาเนี่ยแหละฉันถึงได้รู้ว่าแม่แกเลี้ยงแกตามใจ ฉันแค่ไปเตือนว่าแกแต่งตัวโป๊แต่แม่แกมาหาว่าฉันสอด ก็เลี้ยงแบบนี้ไงแกถึงได้เสียคน
ฉันไม่ได้เป็นแบบที่ป้าว่าเลยนะ และฉันก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ฉันไปทำงานไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีเลย
หืมแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะไปทำงานไปอ่อยเจ้านายเหรอ
จ้า นี่ไง อ่อยมาได้แล้วคนหนึ่ง หล่อไหม
พวกผู้ชายบ้ากามก็อย่างเงี้ยชอบผู้หญิงแต่งตัวแรง
ปีใหม่ ไปกันเถอะ ต้องรีบไปทำงาน
อืม ไปเหอะ เสียเวลามากพอแล้ว ฟิลก็นะ ไม่อยู่รอทำไมไม่รู้ตรงเนี้ย
เป็นผู้หญิงซะเปล่าแต่ไม่มีความเป็นผู้หญิงเลยพูดจาก็กระโชกโคกห้า สู้หมวยไม่ได้เลยอะเรียบร้อยเป็นกุลสตรีป้าอยากมีลูกสาวแบบหมวยจริงๆ
จริงด้วย หมวยว่าจะถามป้าอยู่ ป้าไม่มีลูกใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะสิตาเอกมันไม่มีน้ำยา
ไม่มีลูกแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา สมบัติจะเป็นของใครเหรอคะ เอ่อ หนูหมายถึงอยู่กันสองคน ถ้าแก่กว่านี้จะให้ใครดูแลเหรอคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกจ้าพวกเรามีเงินอยู่กันได้สบาย
ค่ะป้า
นี่ตาเอกวันวันเอาแต่เล่นมือถือฉันเห็นนะกดไลค์แต่รูปสาวๆ
ฉันทำแบบนั้นที่ไหน ฉันดูช่องธรรมะต่างหาก
ให้จริงเถอะอย่าให้ฉันจับได้นะ
เห็นฉันเป็นคนยังไง แก่แล้วจะให้ฉันคิดเรื่องแบบนั้นอีกเหรอ
เพราะแกมันไว้ใจไม่ได้รอบก่อนก็คดีน้องออยจำไม่ได้หรือไง
ฉันปลงแล้วทุกวันนี้เอาแต่เข้าวัดทำบุญ แกปล่อยวางซะบ้าง เอาแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
นี่แกด่าฉันเหรอ
เปล่า ฉันไม่อยากให้เด็กมันถอนหงอกแก ปีใหม่มันยิ่งแรงๆอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า เห็นว่าลุงเอกจะไปวัดใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่จ้าลุงจะไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ
งั้นหมวยขอไปด้วยนะคะ อยากไปทำบุญวันเกิด
วันนี้วันเกิดเหรอสุขสันต์วันเกิดนะลูกขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณนะคะป้าหน่อง
แกนี่เลือกที่รักมักที่ชังจริงๆ
ก็ถ้าปีใหม่มันเรียบร้อยเหมือนหมวยฉันจะไม่ว่าเลยนี่อะไรแลดไปวันๆ
งั้นฉันไปวัดก่อนนะ
หมวยเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆเลย
ร้านนี้น่าไปกินเนาะ นี่น่ากินมากเลยอะ
เด็กหนุ่มสมัยนี้หลอกง่ายจังนะ เจอผู้หญิงแต่งตัวยั่วเพศก็ตกหลุมพรางซะแล้ว อีกคนก็เนอะมีแฟนแล้วแต่ยังแต่งตัวไปอวดผู้ชายคนอื่นอยู่ได้
นี่ป้า เจอหน้าฉันก็แขวะอยู่นั่นแหละ ทำไม มีปัญหากับการแต่งตัวฉันมากเหรอ
ฉันเปล่านะก็แกแต่งตัวให้มันน่าทักเองนี่แล้วนี่จะไปไหนแต่งตัวอย่างกับจะไปผับ
หนูแต่งตัวแบบนี้แล้วมันหนักหัวป้าเหรอ มายุ่งทำไมนักหนา
ปีใหม่ใจเย็นๆ
ฉันเตือนเพราะหวังดีแม่แกก็เพื่อนฉันนะถามจริงๆทำงานแบงค์จริงเหรอดูแต่งตัวสิอย่างกับเด็กเสีย
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะป้าหน่อง
เกินไปตรงไหนคนดีๆเขาไม่แต่งตัวกันแบบนี้หรอก นั่นไงดูแบบหมวยสิเด็กคนนี้น่ารักมีสัมมาคารวะชอบเข้าวัดทำบุญ
ป้าอยากชมอีกคนก็ชมไปสิครับทำไมต้องมาพาดพิงคนอื่นด้วย
แหมปกป้องมันจังเลยนะอย่างว่าเด็กหนุ่มสมัยเนี้ยแพ้ผู้หญิงแรด
หืมนี่ป้า
ป้าหน่องคะ เราเข้าไปคุยธุระของเราข้างในกันดีกว่าค่ะ
ก็ได้จ้ะ
ไปกันเถอะปีใหม่
ลุงเอกอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะหมวยคุยกับลุงเอกไว้ใช่ไหมเรื่องกองทุนอะไรนั่นน่ะ
ใช่ค่ะกองทุนสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานลงทุนแล้วครอบคลุมทุกอย่างในอนาคตหมวยจัดแผนมาให้รับรองว่าถึงแก่ไปไม่มีลูกหลานเนี่ยก็ไม่ลำบากค่ะ
อ๋อจ้ะงั้นเข้าไปคุยในบ้านกันนะไป
มีอะไรคะ วันนี้ถึงได้ขอร้องแม่หนู ให้ตามมาคุยถึงในบ้าน
ปีใหม่ป้าถูกหมวยหลอกช่วยป้าด้วยนะ
หมวยมันหลอกให้เอาเงินไปลงทุนกับมันแก่ตัวจะได้สบาย
ป้ากับลุงก็เชื่อเอาเงินไปลงทุนเกือบหมดเลย
อ่ะฮะ แล้วไงคะ
หนูทำงานแบงค์ใช่ไหมช่วยตามเรื่องนี้ให้ป้าหน่อยนะ
ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะครับมาบอกปีใหม่ทำไม
ลุงแจ้งตำรวจไปแล้วเขาให้ติดต่อธนาคารเองเพื่อดูเส้นทางการเงินแต่ลุงกับป้าทำไม่เป็น
ช่วยป้าเถอะนะมิงั้นน่ะลุงกับป้าลำบากแน่ๆ
ลุงขอร้องหน่อยนะช่วยลุงหน่อยลุงขอโทษแทนป้าด้วยนะที่เคยพูดไม่ดีกับปีใหม่
ป้าขอโทษนะจ๊ะ
ช่วยๆเขาไปเถอะ
มาหลอกคนแก่นางสารเลวเอ้ยทำเป็นแต่งตัวเรียบร้อยแต่ในใจนี่
ลุงกับป้าอุตส่าห์ไว้ใจเห็นเป็นลูกเป็นหลานไม่น่าทำกันแบบนี้เลย
ช่วยไม่ได้อยากโง่กันเองนี่แก่แล้วยังอวดดีสมน้ำหน้า
นี่ จะเข้าคุกแล้วยังอวดดีอีก
แกนั่นแหละนางปีใหม่มายุ่งอะไรด้วยฉันเกือบจะหนีได้แล้วเชียว
ถ้าป้าไม่มาขอร้องฉัน ฉันก็ไม่อยากช่วยหรอก
เออแกก็โง่ป้าด่าขนาดนั้นแล้วยังไปช่วยอีกเฮ้ย
คุณตำรวจคะ ลากมันไปโรงพักเลยค่ะ
ไปครับ เชิญตัวไปโรงพักด้วย
ไอ้พวกหน้าโง่เอ้ย
ไปครับ
แหมอีนางตีหน้าซื่อ ป้าขอบคุณหนูมากนะที่ช่วย ถ้าไม่ได้ปีใหม่ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ค่ะป้าได้เงินคืนก็ดีแล้ว เกือบได้นอนสะพานลอยแล้วไหมล่ะ
ป้าขอโทษนะ ที่เคยมองหนูแค่ภายนอก นิสัยคนดูแค่การแต่งตัวไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ถึงหนูจะชอบแต่งตัวแรง แต่ก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
ขอบใจนะปีใหม่ ขอบใจจริงๆที่ยอมช่วย
ค่ะลุง
ต่อไปป้าจะไม่พูดแบบนั้นอีกนะ
ค่ะ หนูก็อยากให้ความเคารพป้าเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปโรงพักกันนะครับ
ป่ะ